เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุขสันต์ประสาระเอ ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริตและผู้แทนชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดภูเก็ต ร่วมลงพื้นที่สังเกตการณ์การบูรณาการของหน่วยงานภาครัฐ ในการนี้ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้สั่งการให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบการขออนุญาตขุดดินรวมทั้งการตรวจเอกสารสิทธิที่ดินบริเวณดังกล่าวที่มีการขุดดิน หากไม่มีการขออนุญาตขุดดินต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่น ให้เทศบาลเมืองกะทู้ดำเนินคดีตามกฎหมายสำหรับผู้ที่บุกรุก ทั้งนี้นายสุขสันต์ประสาระเอ ได้แจ้งว่า ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติเป็นเรื่องที่คณะกรรมการปปช.ให้ความสำคัญโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตที่มีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมากทางสำนักงานปปช.จังหวัดภูเก็ตจึงได้ลงพื้นที่สังเกตการณ์หากปัญหาที่เกิดขึ้นมีเจ้าหน้าที่ภาครัฐเกี่ยวข้องร่วมกระทำความผิดก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการด้านการปราบปรามการทุจริตต่อไป
ทางเทศบาลมีเรื่องของการ ขุดดินขุดดินว่าได้ขออนุญาตหรือยังก็ถ้ายังอะไรต่างก็ดำเนินการตามหน้าที่จากทางฝ่ายที่ดินไปพิสูจน์ ว่าเรื่องของสคหนึ่ง ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องหรือสคหนึ่งเป็นอย่างไรมีหน่วยไหน เกี่ยวข้อง ทุกคนจะต้องไปช่วยกันนี้แล้วก็ ทางปปชเข้ามาสังเกตการณ์ในวันนี้อยู่แล้วก็จะได้ดูว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทำตามหน้าที่หรือไม่ ถ้าไม่ทำตามหน้าที่ก็มีกระบวนการตามกฎหมายในการที่จะติดตามดำเนินการเหมือนกัน สั้นๆประมาณ
สคมีทั้งดินทั้งบวม มีทั้งที่ไปบุกรุกที่สาธารณประโยชน์พวกนี้ครับเราก็ตั้งกันคณะกรรมการไต่สวน ถ้าเป็นเจ้าที่ของรัฐแต่ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการหน้าที่ด้านอำนาจต่อไปครับ
เดี๋ยวทางทางเทศบาลเนี่ย